Quick Review วันนี้เราจะมานำเสนอ Accessory สำหรับแฟลช Godox V1 AKR 1 ตัวนี้กัน ตัวนี้จะมาพร้อมกระเป๋าใส่อุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ก็จะมีในส่วนของโดม ก็จะเป็นในส่วนของ plate reflector Bounce Card แผ่นบังแสง ด้านบนจะมีสีดำกับสีขาวนะครับ แล้วก็มี Honey Comb จะมีแผ่น Color Filter ทั้งหมด 6 สีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Snoot ตัวนี้สามารถถอดได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกับแฟลช Godox V1 ตัวนี้หน้าของแฟลชตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ อุปกรณ์ทุกส่วนของตัวนี้สามารถถอดทุกส่วนเลยนะครับ โดยการแปะเข้าไปแบบนี้ หรือจะใช้โดมตัวนี้ มาแปะ หรือเราจะมีตัวกระจายแสงตัวนี้นะครับ แปะ หรือจะใช้ในส่วนของตัว Reflector เข้ามาใช้งาน ในส่วนของ Snoot ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Accessory ในส่วนของ Flash Godox V1 ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ Sony เมาส์ Nikon เมาส์ Canon สามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Accessory AKR1 ตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม